รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ TV Thunder และอัมพันฟู้ดเสนอ At Night Variety
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ At Night Variety ในภาคกูรูปะทะตัวเกรียน กับกูรูผู้รอบรู้เรื่องอาหารตัวพ่ออย่างเชฟทอดกูรูด้านขนมหวานผู้คิดค้นคัพเค้กที่พิธีกรคนดังระดับโลกอย่างโอปราห์วินฟรีถึงกับต้องยกให้เป็นที่สุดของคัพเค้กที่ต้องกินก่อนตายโคจรมาปะทะกับตัวเกรียนนักเนียนชิมอย่างหนุ่มจิฟโฟมาติดตามไปพร้อมๆกันว่าวันนี้จะสนุกสนานเฮฮาและอิ่มอร่อยกันขนาดไหนกับ At Night Variety ภาคกูรูปะทะตัวเกรียน
นะครับ
หนำก๊วยค่ะ
นำ
หนำก๊วย
หวยหมูสับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่เคยกินไม่เคยได้ยินเลยด้วย
ไม่รู้จักเลย
เนี่ยที่ดูนี่คือจำอยู่นะเนี่ย
แล้ว จำจะได้เอาไปผัดที่บ้าน
<laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่รายการ At Night Variety ในภาค
At Night Variety กูรู
ปะทะตัวเกรียนกับผมจิฟโฟ่จิราวัฒน์ครับ
ตัวเกรียน ผมเชฟทอดครับผม
เชฟทอดฮะตอนนี้เรายังอยู่ในเดือนของสิงหาคม
ครับ
เชฟรู้ไหมครับว่าเป็นเดือนของอะไรฮะ
เดือนแห่งวันแม่ไงครับ
โอ้โหใช่แล้วครับเชฟทอดวันนี้ฮะผมเลยพาคุณผู้ชมมากินอาหารรสชาติฝีมือแม่ฮะจริงฮะ
คือแบบรสมือแม่เลย
รสมือเหมือนแม่ทำเองเลยเนี่ยฮะ
นี่อย่าบอกนะว่า
ว่า
เธอจะเอาแม่มาทำกับข้าวให้ฉันกินวันนี้
บ้าเลยไปยุ่งกับแม่ผมเลยครับเขาสอนหนังสือไปดีแล้วนี่ผมเลยพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่ร้าน Mather May i ฮะ ร้านนี้นะเชฟบอกเลยว่าฝีมือแบบเหมือนคุณแม่ทำให้กินเลยอะ
ขนาดนั้นเลย
แน่นอน
ดูจากบรรยากาศร้านแล้วเนี่ยโหแบบร่มรื่นอบอุ่น
ครับ แล้วที่ผมดูในตามรีวิวเขาบอกมีหลากหลายเมนูอาหารไทยอร่อยด้วยลองเข้าไปดูข้างใน
จะรออะไรอะไปเถอะ
รออะไรเข้าไปเลยครับผู้ชมตามผมมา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  ตามมาเลยตามมาเลย
นี่ตามมาเลยนี่ อุ้ย
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยืนต้อนรับเราแบบนี้ฮะแน่นอนครับว่าต้องคือ
ค่ะ
เจ้าของร้านแน่เลย
เจ้าของร้านแน่นอนเจ้าของร้านใช่ไหมฮะ
reception ค่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
ผมว่าไม่น่าใช่ฮะ
แหม
ค่ะ
ราศีจับแบบนี้ฮะอ่ะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันสักเล็กน้อยฮะ
ค่ะ ค่ะชื่อน้องนะคะเป็นเจ้าของร้าน Mather May i ค่ะ
คุณน้องนะฮะ
ค่ะ
ร้าน Mather May i เนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงครับ
เริ่มแรกก่อนคือน้องกับสามีมาเจอบ้านหลังนี้อายุ 40 กว่าปี
ครับ อ๋อนี่คือเป็นบ้านมาก่อนเหรอฮะ
ใช่เป็นบ้านมาก่อนค่ะแต่บ้านคนอื่นนะคะ
โอ้ ครับผม
<laughs> คนอื่นมีสวนรอบบ้านอยู่ใกล้ทองหล่อเราก็เลยคิดว่าตรงนี้มันเหมาะกับที่จะเป็นร้านอาหาร
โอ้
พอแถวทองหล่อเนี่ยมันไม่มีร้านอาหารอะไรที่แบบนึกออกไหมคะเราอยากจะฝากท้อง
นี่ไงนี่ไง
ทานง่ายๆอาหารทานง่ายๆเหมือนทานที่บ้าน
เราเอาความหิว เรียกว่าเราเอาความหิวของเราเนี่ยเป็นตัวตั้งโจทย์ของร้านนี้นี่เองนะฮะร้านนี้อาหารไทยอะไรอร่อยครับ
ใช่ค่ะ จะมีเป็นหนำพ้วยหมูสับกับผักหวาน
เนาะ
หนำอะไรนะครับ
หนำพ้วยค่ะ
นำ
หนำหวย
ก๊วยหมูสับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยไม่เคยกินไม่เคยได้ยินเลยด้วย
ไม่รู้จักเลย
ใช่
วันนี้ต้องได้ดูกัน
แล้วก็จะมีเป็นยำมะเขือยาวค่ะ
อีกหนึ่งเมนูฮะ มะเขือยาว
น้ำมะเขือยาว
มะเขือยาว
ใช่ค่ะ
ชอบของชอบ
ตายแล้ว พี่เอาจริงว่าผมไม่ค่อยกินมะเขือยาวไม่เคยกินเลยด้วยไม่ชอบหน้าตามันแปลกๆอ่ะ
ใช่ไหม อ่ะ เอ้ยไม่เป็นไรถ้าเขาแนะนำขนาดเนี้ย
ต้องลอง
ต้องเด็ดแน่นอน
โอเคครับถ้างั้นเราอย่ายืนคุยกันเลยดีกว่า
ค่ะ
รออะไรล่ะครับหิวแล้ว
ไปในครัวเลยดีกว่าไหมฮะ
โอเคค่ะไปเลย
ครับไปเลยครับ
ไปเลยฮะนำทางผมไปเลยฮะโอ้ยขนลุกเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
มาแล้วในครัวนะฮะโอ้โห
โอ้ ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับใคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เอ่ยครับเนี่ย
ครับ
ก็นะฮะอันนี้คือเชฟ
กล้วยครับ
กล้วยทักทายคุณผู้ชมหน่อยฮะ
สวัสดีครับ
โอ้เชฟเขาเท่นะก็ใส่หมวกมาเหมือนเด็กแบบเด็กบอร์ดนะเชฟกล้วยวันนี้เมนูที่เราจะทำครับคือ
คือนำพวยหมูสับผักหวานครับ
นำกล้วยหมูสับ
นำพวยครับ
นำ
พวย
กล้วย
พวย
กล้วย
ครับ
นำกล้วยหมูสับนะฮะ
ครับ
โอเคขั้นตอนแรกเราต้องมีเครื่องปรุงอะไรไงบ้างฮะ
กระเทียมสับหมูสับหอมแดงน้ำพวย
นำกล้วย
ผักหวานครับ
หวานนี่คุณผู้ชมครับนำกล้วยคือหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
ทั้งชีวิตยังไม่เคยรู้จักเลยเนี่ยไม่เคยเห็น
จริงป่ะ ถ้าตอนแรกเราลุยยังไงกันต่อฮะอันนี้เป็นน้ำมันผมเห็นหลายที่เลยเชฟทอส
ทำไมครับ
ทำไมเขาไม่ใช้ตะหลิวอ่ะเขาต้องใช้เป็นอย่างนี้กันทุกที่เลยอ่ะ
เขาถนัดมือมากกว่าปะ
เหรอ
จะถนัดมือแล้วก็เวลาตักมันก็จะได้ง่ายกว่าเร็วกว่าซอสกระเทียมครับกระเทียมหอมแดง
หอมแดงหอมแดงครับผมใส่เลยนะฮะ
ใส่เลยครับ
หมดเลยนะพี่
ครับ
เนี่ยที่ดูนี่คือจำอยู่นะเนี่ย
แล้ว จำจะได้เอาไปผัดที่บ้าน
ก็จะผัดให้หอมแดงสุกก่อน
ให้เขาเหี่ยวนิดนึงใช่
อ๋อ
ให้เหี่ยวนิดนึงครับถ้าผัดตัวนี้จะเป็นหอมใหญ่ครับหอม
ไหมครับ อันนี้น่าเป็นหัวใหญ่นะ
หัวใหญ่
แขก ครับผม
หอมแก่พอกับอายุเราไหมหรือว่าไง
ไม่ถึงครับ
แก่กว่า
ไม่ถึงนะฮะอะไรอีกครับ
เอาหมูสับกับน้ำพวยครับใส่ลงเลยพร้อมกันเลยครับ
พี่ครับหนำก๊วยนี่มันคืออะไรอะพี่
น้ำพวยจะตระกูลเดียวกันกับน้ำเดียบแต่น้ำเดียบมันจะมีเม็ด
แต่หนังพวยไม่มีเม็ด
น้ำพวยไม่มีเม็ดแล้วเขาก็จะมาหมักเกลือด้วย
อ่
อ๋
เพิ่มความ
า
อ
เค็ม
น้ำตาลนิดนึงนะฮะ
ซอสผัด
ซอสผัดอีกนิดนึงผักหวานนะครับผม
ผักหวานนะครับ
โอเค เรียบร้อย ผัดให้อยู่ไฟกันนิดนึง
อืม
เชฟครับผักหวานเนี่ยมันช่วยอะไรยังไงเราบ้างฮะ
จ๋า ผักหวานเนี่ยดีต่อสุขภาพมากเลยสำหรับสตรีที่ตั้งครรภ์นะช่วยผลิตน้ำนม
โอ้ โห
เออ
จริงไหมฮะ
ใช่ใช่
งั้นเชฟต้องกินเยอะๆนะฮะ นี่ครับคุณผู้ชมนำ
จ้า
น้ำพวย
หนำพวย
กล้วยผักหวาน โอเคผมไม่พูดอะไรมากผมมีช้อน แล้วผมก็ต้องชิมคุณผู้ชมหอมมาก
แต่ฉันว่านะมันจะอร่อยมากกว่านี้ถ้าไปกินกับข้าวสวยร้อน
ครับ แต่ว่าผมว่าเมนูเดียวไม่พอฮะสำหรับท้องเราสองคนนะฮะมีอีกหนึ่งเมนูไหมฮะ
ก็เอายำมะเขือยาวครับ
ยำมะเขือยาว
ๆยำมะเขือยาวชอบมากเลยยำมะเขือยาว
จะได้มีอะไรเผ็ดๆหน่อยนะเชฟทอนนะโอเคช่วงหน้าเจอกันครับ
ใช่ใช่
At Night Variety ครับ
เจอกันครับ
มะเขือมันหวานอะมันหอมนะ
ค่ะ
กุ้งสดเนื้อแน่น
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย Vios All Time Friend
กลับเข้าสู่ At Night Variety ฮะและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูครับเชฟกล้วยฮะ
ยำมะเขือยาวครับ
ยำมะเขือยาว
โอ้ยของชอบเลยเนี่ย
ชอบมะเขือยาวใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าเท่าที่ดูเครื่องปรุงนะครับปกติมะเขือยาวจะต้องมีไข่ต้มด้วย
ครับ
แต่ว่าสงสัยอาจจะเป็นสูตรคุณแม่คุณยายของที่ร้านนี้
เราก็ไปยุ่งสูตรเขาเขาเตรียมมาอย่างนี้เชฟเรามีการเลือกมะเขือยาวยังไงบ้างฮะ
อ่ะ
ลูกสวยๆไม่แก่ไม่แก่เอาพอดีพอดี
ไม่แก่ พอดีพอดีถ้าแก่ๆแบบนี้ไม่ได้นะเชฟผมสงสัยว่าไอ้มะเขือยาวเนี่ยทำไมเราต้องเอาไปเผา
ครับ จะได้กลิ่นหอมครับถ้าไปเผาถ้าไปนึ่งไปนี่
อ๋อจะได้
ฮะ
ก็มันจะไม่ได้รสชาติความหวานความหอมของ
ครับ
กับ
ควันไฟ
มะเขือ
ถ่านควัน
อ๋
ครับ
ไฟนะครับ
อคือต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าผมนั้นเป็นคนไม่กินมะเขือยาวอยู่แล้ววันนี้แหละฮะที่แรกครับผมบอกเลยฮะ
เพราะ
<laughs> มันดูหน้าตาประหลาดประหลาดในเวลาแบบเขาทำอาหารนะ
ทำไมล่ะ เธอกินของประหลาดตั้งเยอะ เธอชวนฉันกินของประหลาดตั้งเยอะ
ครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้มาลองดูกันครับเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับเชฟฮะ
ก็มีน้ำยำครับ
น้ำยำครับ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งครับ
น้ำเชื่อม
เชื่อมครับ
หมูบด
หมูบดนะฮะ
หมูบด
รวนผักชีฝรั่ง
ต่อฮะ ผักชีฝรั่งครับ
สะระแหน่
สะระแหน่
หอมแดงหอมแดงต้องเป็นหอมแดงไทย
หอมแดง ครับผมอันนี้หอมแดงไทยอันนี้หอมกล้วยนะฮะ
หอมแตงไทยครับผม
อันนี้หอมแดงนี่หอมกล้วย
นี่ก็มะนาว
มะนาวครับ
กุ้งสดยอดสะระแหน่
ยอดสะระแหน่อ่ะมาขั้นตอนแรกฮะ
ลุยกันเลยดีกว่าครับ
ตอนแรกก็ปอกมะเขือยาว
อ๋อ
เราต้องปอกด้วย
ต้องบอกด้วยนะฮะ
ต้องปอกครับ
วันนี้ไม่รู้เห็นผมเห็นแม่ผมกินแม่ผมก็กินทั้งอย่างนี้เลย ก็คือลอกในส่วนที่เป็นเปลือกออกอันนี้
ครับ
เอาผ่าครึ่ง
ผ่ากลางผ่ากลางผ่าครึ่งโอ้
หั่นชิ้นใหญ่ๆนะครับนี่
เนี่ยเห็นไหม มันหน้าตาประหลาดอ่ะ
ประหลาดยังไงมันมีเม็ดข้างใน
เนี่ยคุณ ยำ
น้ำยำครับกุ้งปั่นกุ้งบด
เผ็ดมากเผ็ดจี๊ดจ๊าดมากครับ
แล้วก็มีน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมช่วยอันนี้ใส่หมูสับนะฮะ
หมูสับ ครับผมหอมแดง
ใส่หอมแดงนะครับ
หอมแดงนะครับใส่ไปคน เชฟทำเลยฮะ ถ้าผมทำเดี๋ยวจะไม่เสร็จเรารอชิมอย่างเดียวแล้วตอนนี้หิวข้าวมาก
ใส่กุ้ง
จริงๆจริงๆเนี่ยถือว่าทำเป็นเขาเรียกถั่วพูอย่างนี้ก็ได้นะ
กุ้ง
ยำถั่วพู
ได้เลยนะ
ได้ครับ
อร่อยแล้วเชฟครับ
จ๋า
มะเขือยาวเนี่ยผมเห็นอยู่หลากหลายเมนูของอาหารไทยเลยฮะมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับเชฟ
โอ้ยแน่นอนนี่ป้องกันโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกและฟันด้วย
อ๋อ โหนี่เหมาะสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะ
เดี๋ยว
แนะนำเลยนะ
ฉันยังไม่ขนาดนั้น
อ๋อยังนะยังนะโอเคอ่ะมาต่อเลยฮะคลุกเคล้าเรียบร้อย
ครับผม
เหลือกับการมาราดลงบนมะเขือยาวที่เราเผาแล้ว
ทำไมเราไม่เอามะเขือยาวลงไปคลุกด้วย
คือ
เขือยาวเนี่ยเวลาทานแล้วอร่อยเนี่ยเพราะว่าเนื้อเนี่ยพอเอาไปเผาแล้วมันหวานมันอมหวาน
ครับ อ่า
อ๋อคือไม่อยากให้น้ำยำเนี่ยเข้าไปในน้ำมะเขือยาว
ครับ
ใช่ค่ะไม่งั้นมันจะเยอะเกินไปไม่ได้รสของมะเขือยาวใช่ค่ะ
แล้วเราจะไม่ได้รสของ มะเขือยาว ครับ
เพราะกล้วยบาง
กุ้งนะฮะเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะขอบคุณเชฟกล้วยมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณนะครับ
ไปพี่ข้าวสวยร้อนๆ
โอเคค่ะ
จัดไปมาตามผมมาฮะเฮ้
โอ้ย
ย จะบ้าไปแล้วเชฟ
ตอนแรกทำแค่2จานนี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ทำไมมันโผล่มาเยอะแยะอะไรขนาดนี้ฮะ
ก็ ที่นี่อาหารอร่อยค่ะต้องให้ชิมให้หมด
โอ้นี่ไง
โอ้ตายละ
นานๆทีจะเจอเจ้าของร้านใจดีนะฮะ
คุณน้อง คุณน้องแนะนำเลยครับว่าอะไรที่มาเพิ่มครับ
ค่ะ โอเคค่ะหมูสามชั้นรวนกะปิระยอง
โอ้ย
เฮ้ย
มัสมั่นไก่ทุเรียนดิบ
ฮะมันต้นไก่ทุเรียน
เออ
ใช่ค่ะใส่ทุเรียนค่ะเชฟทอดชอบกินมาก
เอ
เชฟทอชอบกินมาก
เหมือนเราจะรู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
ใช่
<laughs> อันนี้ไข่อะไรฮะ
ไข่ไอเท่งค่ะ
ทำไมมันเป็นสีดำอะครับ
ก็จะมีส่วนผสมของหมึกแล้วก็ใส่ปลาหมึกด้วย
อ๋อเหมือนเป็นไข่เจียว
คือใส่น้ำหมึกของมัน
ใช่ค่ะน้ำหมึกค่ะ
ปลาหมึกพี่โป้มีข้าวอยู่สองอย่างมีข้าวขาวกับข้าวกล้อง
ครับ โอ้ยระดับผมแล้ว
เอาอะไรดี
คนห่วงสุขภาพขาวขาว
ข้าวขาวเลย
ข้าวกล้องที่ร้านจะเป็นข้าวกล้องเกษตรอินทรีย์นะคะ
อ๋อลุยอะไรก่อนดีพี่
อืม
ถ้าเกิดอย่างนี้ทานน้ำก๊วยก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าจานอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นรสจัดกว่านี้
น้ำบ๊วยอ่อนๆเลยอ่ะ
พี่โป้ทานเยอะๆครับจะได้ช่วยบำรุงน้ำนม
คนไม่ใช่โคเชฟ มีน้ำนมให้ด้วย
<laughs> กับข้าวเนี่ยจะต้องทานคู่กับข้าวสวยข้าวกล้องร้อนๆนะครับนี่
ครับ ครับลองร้อนนะ
อืม
อือคนเดียวกินไหมอ่ะ
อืม
ลุยเอ้าเดี๋ยวนะเรียบร้อย
จัดไปแล้วค่ะ
คุณน้องซัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาให้ผมซัดบ้าง
ผักหวานจะกรอบค่ะ
ใช่
กรอบมากอร่อย
นี่ขนาดทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้ว
ใช่
รสชาติเค็มเนี่ยกำลังดีเลยไม่เค็มมากเหมือนน้ำเลียบมันจะมีความหวานนิดๆด้วย
ค่ะ ความเค็มมันจะตัดกันดีกับตัวผักหวาน
ครับ
แล้วก็ได้ความกรุบๆของไอตัวหอมแดงที่เราผัดกับผักหวานเด็กๆทานได้ครับแนะนำมา
ผักหวาน
มาจานดีกว่ายำมะเขือยาวมานี่นะพี่โป้นี่เดี๋ยวจะเอากุ้งให้ด้วย
ยำนะฮะ โอ้โหนึกว่าเยอะไป เยอะไปเยอะไปปกติผมไม่กินมะเขือวันนี้ที่แรกผมจะลองดูนี่มะเขือเต็มคำเลยนะ
เป็นไง
มะเขือมันหวานอะมันหอมนะ
ค่ะ
เหมือนที่คุณน้องบอกเลยครับว่าเราไม่ควรที่จะคลุกมะเขือยาวอะไปกับน้ำยำเพราะว่าตอนที่ทอทานเข้าไปนะครับพอจะได้รสชาติของมะเขือยาวที่เอาไปเผาแล้วก็ได้กลิ่นหอมแล้วก็มีความหวานของมะเขือยาวด้วย
ไปกับน้ำยำ ใช่แล้วมันจะชัดเจนมาก
ใช่มะเขือยาวหวานตอนแรกผมคิดว่ามะเขือยาวมันจะขมหรือมันจะฝาดหรือมันจะเฝื่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เลยนะ
แต่ มันไม่มีนะครับจุดเด่นอีกอันนึงนะครับสำหรับร้านนี้
อร่อย
คือกุ้ง
<laughs> กินแล้ว
ใช่ค่ะ
เนี่ยกินเข้าไปแล้วใช่ป่ะเป็นไง
เรียบร้อย
มันไม่เด้งเด้งดึงดึงเหมือนแบบกุ้งตามร้านทั่วไปที่เราไปกินกันกุ้งสดเนื้อแน่นเมื่อกี้พี่โป้แบบยอมกินมะเขือไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวจะลองกินทุเรียน
ได้
ทุเรียน
ให้
ได้
ตัวนี้เป็นมัสมั่นไก่ทุเรียนดิบค่ะ
ครับ ฮะอันไหนทุเรียนพี่
ทุเรียนทางซ้ายค่ะ
เมื่อ
<laughs>
พี่ทอดกินเยอ
อ
ราด
ะ
ื
ข้าวด้วยที่เด่นๆนะคะก็คือเครื่องแกงจะตำ
ม
ๆอ่ะเครื่องแกงตำเอง
เอง ค่ะ
อืม มันก็เหมือนมันบดเลยมันมีความมัน
feel ให้เหมือนมันบด คือไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนถ้าไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นเลยคือพร้อมเนี่ยจะจับกลิ่นของทุเรียนเนี่ย
ผม
ได้เร็วมากแต่นี่คือแบบมันไม่มีกลิ่นเลย
ใช่ค่ะ
พี่หอม มันคือมันอะ
มันคือมันบด
ไม่รู้เลย
มัน
ขอลองจาน
แต่ตอนนี้แล้วอร่อย
แปลกก่อนจานนี้เดินเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไข่ไหม้หรือเปล่า
ไข่ไหมเอามาเสิร์ฟได้ยังไง
ไข่ไอ้เท่งค่ะ
อันนี้คือไข่ไอเท่งของเชฟชุมพลนะครับ
ของเชฟชุมพลใช่ค่ะ
หอมน่าจะหอมที่ปลาหมึกป่ะฮะปลาหมึก
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยพี่มันแปลกมากพี่มันแปลกมาก
มันหอมมัน
คือพี่เอาง่ายมันแปลกมากแล้วมันอร่อย
อืม
ใช่ค่ะมันอร่อย
ปลาหมึก
เออมัน
ปลาหมึกมันไม่เหนียวนะมันนุ่ม
คือหอมกว่าไข่เจียวทั่วไปเพราะได้ความหอมจากปลาหมึกและที่สำคัญครับมีปลาหมึกให้เราได้เคี้ยวเล่นเบาๆไม่เหนียว
ใช่ หมูสามชั้นคั่วกะปิ
เชฟหลุดเลยฮะ
ขอทานคู่กับไข่
คุณผู้ชมกะปิดีมาก
กะปิระยองค่ะ
โอ้โห ใครอยากทานอาหารไทยต้นตำรับรสฝีมือแม่แบบนี้ ตามมาได้เลยครับที่ร้าน Mather May i ตั้งอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 59 เปิดทุกวันเวลา 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับ อย่าลืมชวนคุณแม่มาทานด้วยนะครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ครับต้องบอกเลยว่าอร่อยมากครับคุณผู้ชม
แซ่บ
อร่อยกาดใจจริงๆฮะอยากให้คุณผู้ชมนะครับได้มาลองรสชาติอาหารแบบพวกเราจริงๆเลยนะฮะ
ครับผม
และที่สำคัญครับวันนี้ครับต้องขอบคุณคุณน้องด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่ะสัวัสดี
บ
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ทอดช่วงหน้าเนี่ยพี่ทอดต้องแบบสำนึกบุญคุณแล้วที่ผมพามากินของอร่อยแบบนี้
จ๋า นี่ช่วงหน้านะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาพี่โฟเนี่ยไปกินขนมกินอิ่มท้องด้วยอิ่มบุญด้วย
เฮ้ยอิ่มบุญอิ่มยังไงอ่ะกินเจหรือเปล่า
ถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวเจอกันครับช่วงหน้าครับ
มันไม่แบบมันจะไม่เค้กที่เป็นแป้งแบบ
มัน ใช่ใช่
จ๋าไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เป็นแบบ
ลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอม
YY cafe ร้านคาเฟ่เพื่อการกุศลโดยเฉพาะ เพราะนอกจากที่ร้านจะมีบรรยากาศสวยๆแล้ว ยังมีเมนูหลากหลายให้ได้ลิ้มลอง ลูกค้ายังได้ทำบุญกับทางร้าน ซึ่งรายได้จากการขาย 5 บาทต่อ 1 เมนู ทางร้าน YY cafe จะนำไปมอบให้กับบ้านเด็กยากไร้ด้วยล่ะครับ โอ้โห ใจบุญจริงๆ และแถมอิ่มท้องด้วยครับ
โหเปิด
ว้าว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 
ประตูอย่างยิ่งใหญ่
วันนี้บอกเลยว่า
ว่า
มากินขนม
ครับผม
แล้วก็ทำบุญด้วย
เอาเชฟจะทำบุญยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้แต่ก่อนอื่นสั่งกาแฟก่อนเราสั่งให้มา
เดี๋ยวก็รู้นะ ครับ พี่ทอสสั่งเลยพี่ทอส
น้องเอาวันนี้นะ
คือต้องเป็นคนที่รู้ใจผม
ที่หนึ่งแล้วก็เอาอะโวคาโดที่หนึ่ง
รู้ใจผมอยู่แล้วว่าผมชอบกิน
นะครับ
นะครับโอเคครับพี่ทอสเรียบร้อยนะ
มานี่มาเลือกขนม
เชฟน่ากินจังเลยอะคุกกี้อย่างเงี้ยน่ากิน
มีคุกกี้มีบราวนี่มีแครอทเค้ก
มีบราวนี่ด้วย เฮ้ยแครอทเค้กเอาที่อร่อยที่สุดอะครับจัดให้ผมมาโอเคครับเชฟเขามีป้ายอะไรเนี่ยภาษาอังกฤษเต็มไปหมดเลยฮะ
ลองอ่านสิ
อ๋อ เขาบอกว่ากาแฟทุกแก้วเนี่ยบริจาค5 บาทช่วยเหลือน้องๆนะครับที่อยู่สังขบุรีนะครับแล้วก็เชียงใหม่ด้วย
ตายแล้วพี่โฟ
ครับ
เป็นครูสอนโรงเรียนนานาชาติหรือเปล่าคะเนี่ยอ่านภาษาอังกฤษเก่งมาก
ผมอ่านภาษาไทยข้างล่างเนี่ยครับพี่ทอด
จ้านี่ไงนี่คือที่บอกว่าจะมากินขนมแล้วก็ทำบุญด้วย
อ๋อ
โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเมนูขนมหวานที่สองหนุ่มสั่งไปรสชาติจะออกมาฟินถูกใจสองหนุ่มของเราหรือไม่และจะหน้าตาสวยงามแค่ไหนและจะได้ไปกี่คัพเค้กกันล่ะครับเนี่ย
ตาดาน ทุกเมนูอยู่ข้างหน้าเราแล้วเชฟทอดฮะเชฟวันนี้อะไร
ครับผม อันนี้ carrot cake ครับ
ครับผมร้านนั้นนะฮะ
soft cookie
โอ้โหซอสแบบเบาๆ
ใช่
นุ่มๆนะ
ใช่
อันนี้คืออะไรครับ
บราวนี่ครับ
อันนี้บาวโน่นครับผม
บราวนั่น อันนี้บราวนั่น
เอาบาวนั่นแล้วบาวโน่นอ่ะ
บราวโน่นไปโน่น
บาวโน่นต้องไปไกลกว่านี้
อันนี้เครื่องดื่มของทอนนะครับเป็น affogato ครับ
แอฟโรกาโต้
affogato เป็นกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับแล้วก็ราดบนวานิลาไอศครีมนะครับ
อ๋อดีแล้วผมนี่คืออะไรฮะน้ำขาวๆก่อนชิมขอดมก่อนนะโอ้โห
ลองชิมหน่อย
หอมอัลมอนด์ครับ
ใช่ครับ
นี่คือ
almond tea ครับ
อัลมอนด์ทีเหรอฮะ
อัลมอนด์ก็มีส่วนผสมของไข่ขาวด้วย
จริงไหมเนี่ย
ใช่เห็นพี่โฟกำลังลดหุ่นลดน้ำหนักก็เลยต้องกินแบบไข่ขาวเพิ่มโปรตีนนิดนึง
โอ้โห ดีเลยเชฟแหมรู้ใจจริงๆ
เมนู healthy นะครับ
healthy มาก
เรามาเริ่มเมนูแรกกันดีกว่า
แครอท เค้ก
carrot cake นะครับ
ก็คือจะมีเนื้อแครอทอยู่ในเค้กนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่แล้ว
แป้งเขานุ่มๆดีนะ เค้กตัวนุ่มๆมีความหวานเล็กน้อย
เนื้อเค้กเนี่ยเขาจะได้ความหวานจากลูกเกดด้วย
ใช่นี่ข้างในมีลูกเกดอยู่ครับคุณผู้ชม
ครับ
ผมชอบตรงที่มันไม่หวานมากไปหวานหวานมันๆเนาะเฮ้ยทำไมมันถึงมันอ่ะ
เพราะว่าเขาน่าจะใช้เนยสดเนยสดเนี่ยให้ความชุ่มชื่นมากๆเลย
อันนี้เป็น
มาอีกตัวหนึ่ง soft oatmeal cookie เฮ้ยพี่โฟ
กินยังไง
ใช้ช้อนทำไม
ทำไมอ่ะ
อันนี้ต้องขออนุญาตใช้มือเลย
ใช้มือเลยฮะ
ใช่ ไม่เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้กลิ่นแบบกรุบกรับอะไรขนาดนั้น
นี่ ลูกเกดเยอะมาก
แทบจะไม่มีความเป็นแป้งเลยแป้งเป็นแค่แบบตัวสมานเฉยๆแต่ทั้งหมดเนี่ยเป็น
ฮะ
oatmeal หมดเลยเพราะฉะนั้นดีต่อสุขภาพแน่นอน
เฮ้ยหอมหอม หอมหอม คือมันนุ่มแล้วก็หวานไม่มากนะฮะแล้วได้ความหวานเพิ่มเติมจากลูกเกดแล้วก็หอมมาอีกหนึ่งเมนู
อีกหนึ่งครับ
บราวนี่
นี่
เชฟรู้ไหมบราวนี่นี่มาจากที่ไหนรู้ไหม
ที่ไหนครับ
ต้นกำเนิดของบราวนี่เนี่ยมาจากทางภาคใต้ของเรา
จริงดิ
เบ้าไหนเบ้าไหนเบ้านี้ เบ้าไหนวะ
<laughs> บราวนี้นี่
เบ้านี้
<laughs>
ลุย เค้กตัวนี้มันมีความกรอบเบาๆอ่ะ
อยู่ข้างหน้า
รู้สึกว่ามันเหนียวอ่ะมันไม่แบบมันจะไม่เค้กที่เป็นแป้งแบบ
ใช่ใช่
จ๋าไปเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เป็นแบบ fudge อยู่ด้วยนิดนึงเหมือนเป็น fudge cake
เชฟวันนี้ฮะมากินแล้วที่นี่เป็นยังไงบ้างโดนใจเชฟไปกี่คัพเค้กฮะ
บอกเลยครับวันนี้นะครับเกินคาดเพราะตอนแรกเห็นว่าเฮ้ยขนมแบบ plain แบบดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่รสชาติเนี่ยคือถูกใจมากคือไม่หวานมากเพราะฉะนั้นเอาไปเลยครับ4คัพเค้กครับ
อ่าฮะ สี่ครับเค้กครับผม
อันนี้มาบนเขียงไม้อะไอเดียดีอยู่แล้วนะอาจจะแบบมีวิปครีมมีผลไม้สดมีอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ เชฟครับตอนนี้คุณผู้ชมนั่งชมอยู่ฮะอยากจะกินแบบพวกเราครับมาได้ที่ไหนฮะ
ครับ ที่นี่เลยครับร้าน YY cafe นะครับเข้าซอยปรีดีพนมยงค์ 20/1 ครับอยู่ข้างหน้าโรงเรียนเซนต์แอนดรูว์ครับเปิดจันทร์ถึงศุกร์ 7:30 นถึง 4:30 นครับปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์เปิดเที่ยงครึ่งถึงบ่าย 3:30 นครับผม
ครับผมก็มาอิ่มท้องอิ่มบุญไปด้วยกันและคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังนะฮะได้ทาง youtube.com/tvthunderofficial เข้ามา subscribe กันด้วยแนะนำร้านดีๆร้านอร่อยๆมาให้กับพวกเราได้ทาง facebook.com/atnight.variety ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับพิเศษมากๆเลยครับขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะครับจาก Uniqlo Thailand ครับ
และเสื้อเท่ๆที่ผมใส่อยู่แบบนี้นะฮะจาก Black Collar ครับแล้ววันนี้ครับเวลาของเรา2คนหมดลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าจะพาไปอร่อยและไปชิมที่ไหนนั้นติดตามชมกันในวันอาทิตย์5 ทุ่มทางช่อง 5 กับผมจิฟโฟครับ
และเชฟทอดครับผม
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชฟกินต่อได้ไหมอ่ะ
เอาสิ
โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ
ใครห้ามเธออะ